ทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพ สวัสดีครับ คุณครูครับ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะ
คุณครูครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ นั่งลงเลยครับน้ำมนต์
ว่าน้ำมาเปลี่ยน
อ่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันอะไรนะคะ
สุ
วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันพุธ
วันจันทร์ วันนี้เราเจอกันเป็นวันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ เท่าไหร่ 3 มีนาคม 2568เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ฤดูร้อน
อ้าวรู้ได้ยังไงว่าฤดูร้อน
ฤดูร้อนก็ ฤดูหนาว ก็มันเป็นสีแดง
สีแดง เอาฤดูร้อนต้องเป็นสีแดงเหรอคะ
ใช่
ถ้าอากาศร้อนๆฤดูร้อน
สีขาวครูครับถ้าตอนกลางคืนมันก็จะเกิดภูเขาเป็นสีแดง
คะ ค่ะ
ภูเขาก็เลยเป็นสีแดง
แล้วถ้าอากาศร้อนๆเด็กๆนึกถึงอะไรคะฤดูร้อนนึกถึงอะไร
หาความคิ
ไอติมอ้าวใครบอกว่านึกถึงไอติมเมื่อกี้อาคินบอกว่านึกถึงไอติมนึกถึงอะไรอีกหน้าร้อนฤดูร้อน
ด น้
นึกถึงน้ำแข็งอะไรอีกคะ
ำ น้ำ
น้ำอะไรอีก
สระน้ำ
สระน้ำสระน้ำเราจะเล่นตอนไหนคะ
สงกรานต์
สงกรานต์แสดงว่าหน้าร้อนจะต้องมีสงกรานต์มีการเล่นน้ำเล่นสาดน้ำนึกถึงอะไรอีกคะร้อนๆเนี่ยนึกถึงอะไรคะ
ทะเลเหรอทะเล
ทะเลใครเคยไปเที่ยวทะเลบ้างคะ
ผมเคยไปเที่ยวพัทยา
พัทยาทะเลมันเป็นยังไงคะทะเล
ไม่ยังไม่ใหญ่ คลื่น
มีคลื่น
พัทยาค่ะ
ทะเลมีอะไรอีก
คุณครูมันเป็นพัทยาที่ภูเขาฟ้าสวยมาก
ครับ
แล้วก็ดูมีหอยผมเขาไปจับหอยด้วยครับ
มีหอยที่ทะเลมีหอยอ้าว
ที่โรงแรม
เดี๋ยวเอาทีละคนนะแฮกเตอร์บอกว่าที่ทะเลมีหอยยูโดบอกว่าที่ทะเลมีอะไรนะคะเมื่อกี้ มีคลื่นทะเลมีอะไรอีก
คลื่น แล้วก็มีหาด
อ้าวให้เพื่อนทีนี้
ป่า
อ้าวมีปลา
มันมีรถลอยด้วย
รถลอยยังไงคะทะเล
แล้วมันมีห่วงยางหรือเปล่าเป็ดลอย
อ๋ อห่วงยางที่ทะเลมีห่วงยางมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีตักทรายด้วยเปล่า
มีเป็ดมีอะไรคะ
มันโดกตักทราย
อ๋อมีทรายด้วยเหรอคะมีหาดทรายหาดทราย
แล้วก็ ที่นั่งอยู่นู่นที่นั่ง
อ๋อมีที่ให้นั่ง
ที่นั่งอาบแดด
อ๋อที่นั่งอาบแดดโอเค
คุณครูเขาเอาทรายไปใส่แล้วก็ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเป็นยังไงคะ
บิกินี่
มีบิกินี่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ้าว
ไม่น้ำมันต้องประกอบใช่ไหม
มีชูชีพอ๋อค่ะโอเคได้ชูชีพเด็กเวลาไปเล่นน้ำทะเลถ้าเป็นเด็กก็ต้องใส่ชูชีพด้วยเพื่อป้องกัน
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ถ้ามันโตแล้วมันว่ายน้ำ
ทีนี้ทะเลไปแล้วร้อนๆนึกถึงน้ำแข็งนึกถึงน้ำทะเลสระน้ำอะไรอีกคะ
เที่ยว
ถ้าร้อนๆจะนึกถึงอะไร
อ๋อรู้แล้ว
พัดลมพัดลม
แล้วก็แอร์
แอร์
โอ้ ต้องตั้งปิดแอร์ด้วย
โอเคค่ะ
แล้วก็ฝน
ฝน อ๋อ ถ้าร้อนๆอยากให้ฝนตกเหรอคะ
โอ้ยไอติม
ไอติม อะไรอีก
น้ำแข็ง
อะไรนะคะ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส ร้อนๆเราต้องกินน้ำแข็งใสใช่ไหมคะ
อ๋อรู้แล้ว ไปตั้นไปเมื่อกี้
ครับ
น้ำตก
ค่ะน้ำตกอ่ะร้อนๆไปเที่ยวน้ำตกก็ได้
อ๋อรู้แล้วตั้นไปน้ำตกมา
ทีนี้เด็กๆรู้แล้วว่าถ้าร้อนน่ะนึกถึงอะไรบ้าง ทีนี้คุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าฤดูร้อนนี่มันคือยังไง ฤดูร้อนนี่คือฤดูที่ร้อนที่สุดในช่วงหนึ่งปี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆเลย ช่วงนี้จะเป็นช่วงประมาณเดือนนี้แหละค่ะ เดือนมีนาคม ถึงประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม อันนี้เขาจะเรียกว่าหน้าร้อน เวลาหน้าร้อน
พ่อพี่พ่ออย่างพ่อพี่
อ่ะกลางวันจะเยอะจะยาวนานกว่ากลางคืนคือตอนช่วงกลางวันอ่ะมัน
คุณครูจะลงมาเหรอ
จะยาวกลางคืนมันจะ ไม่เยอะเท่าตอนกลางวันค่ะ แล้วก็อ้าวหันหน้ามาดูทางนี้ทีนี้
ครับตอนผม
ครับ
เหงื่อ
เหงื่อออกเพราะว่าร้อนถ้าร้อนเราก็ต้องเปิด
แอร์ครูครับพอเปิดพัดลมแล้วมันก็ไม่เย็น
พัดลมหรือว่าเปิดแอร์ ครับครับอ้าวทีนี้หันหน้ามาดูฝั่งนี้เจด้านั่ง
เนี่ย บ้านมันมีแอร์ หนาว
ดีๆเจด้าอ้าวสภาพอากาศในฤดูร้อนก็คือจะเป็นยังไงคะ
อาทิ
มีพระอาทิตย์แดดจ้าออกไปยืนข้างนอกได้ไหมคะ
ตย์ ไม่ได้
ไม่ได้ถ้ายืนตากแดดนานๆอาจจะไม่สบายได้
คุณครูใส่หมวกใช่ไหม
ได้ค่ะต้องใส่หมวกใช่ค่ะพี่ตั้น
แล้วก็
แล้วก็จะมีอุณหภูมิที่สูงก็คือร้อนมากร้อนประหลอดแตกเลย
คุณครูกินน้ำได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็จะมีอากาศที่ร้อน
คุณครูร่มเหรอ ร่ม
ค่ะ ทีนี้เรามาดู
แว่น
มาดูนะคะอันนี้คือข้าวของเครื่องใช้ในฤดูร้อนเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยคุณครูดูว่าถ้าหน้าร้อนเราจะมีของใช้อะไรบ้างอันนี้อะไรคะ
พัดลม
พัดลมเดี๋ยวให้อายุโดออกมาก่อนค่ะ พัดลมมาช่วยคุณครูหาหน่อยไหนไหนใครคิดว่าพัดลมใช้ในหน้าร้อน แปะลงไปเลยค่ะ โอเคหน้าร้อนมีพัดลมแล้วเปิดให้เย็นเชิญนั่งค่ะขอบคุณนะคะ มีพัดลมแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก
แอร์
air condition อ้าวมาค่ะคุณอาคินค่ะมาช่วยครูหาหน่อยว่าแอร์อยู่ไหน
อ๋อ บ้านตั้งปิดแอร์พัดลม
ไหนแอร์
คุณครูต้าจะนอนคนเดียวได้แล้วนะ
เปิดแอร์เย็นไหมคะ
เย็นคุณครูต้าจะนอนคนเดียวได้แล้ว
เย็น อ้าววางลงเลยครับ
ตั้งข้างบ้านแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะมีพัดลมแล้วมีแอร์แล้วมีอะไรอีกคะ
ลม
อ้าวมีร่มต้องกางร่มมาค่ะนุ่มนิ่มเดี๋ยวให้นุ่มนิ่มก่อนลูก
ลูกเขาจะได้
ครับครับเดี๋ยวคุณครูจะให้ของมา
คุณครู
กางร่มให้หน่อยกางร่มตรงไหนดีคะ
คอยใส่ คุณครู แม่คือนอนคนเดียวได้แล้ว
ครับตั้นนั่งลงก่อนลูกนั่งลง
ก็นอนคนเดียวเรา
อ้าวกางร่มแล้วมีแอร์มีพัดลมมีอะไรอีก
เราไม่ใช่แม่ ค่ะโอ้โหเข้าคนเนี่ย
เดี๋ยวนั่งลงก่อนลูกถ้าใครยืนจะไม่ให้ออกมานะคะเจด้ามาก่อนเดี๋ยวแท็กเตอร์ค่อยมารอบ
เอาหนูล่ะคะหนูยังไม่ได้ใส่
แว่นตา แว่นตา
ได้ใส่แล้วเราได้เอง
ตรงไหนเวลาออกไปแดดข้างนอกนะคะเราต้องใส่แว่นกันแดดป้องกันค่ะหนูไปนั่ง
ครีมกันแดด
ทีนี้มีแว่นกันแดดแล้วมีอะไรอีก อะไรนะแท็กเตอร์อะไร
หมวก
มาค่ะแท็กเตอร์เวลาออกไปร้อนๆก็ต้องใส่หมวก
แอร์
โอเค
ครูคะจะติด
ค่ะอ้าว มีหมวกแล้ว
กันแด
อะไรคะ
ด
ทาครีมกันแดดมาค่ะคุณพลอยใสเชิญไหนครีมกันแดด นั่งลงค่ะ
หนูยังไม่ได้
เดี๋ยวคุณครูจะให้มาเหลือหนึ่งชิ้น
เธอเอาองค์
เหลืออะไรคะอันนี้
ใบพัด
ให้เพื่อนตอบบ้างยูโดตอบแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนนะคะ ใครเอามาค่ะ ไหนคะแปะเลย อ้าวมีใบพัดอันนี้เขาเรียกว่าพัดใช้พัดเวลาร้อนๆถ้าตรงนั้นไม่มีไฟฟ้าเราก็จะใช้พัดนะคะพัดพัดพัดให้คลายร้อนนะคะอันนี้เรารู้จักเข้าของเครื่องใช้ไปแล้ว
เนี่ย
ทีนี้เวลาหน้าร้อนเราจะแต่งตัวยังไงคะแต่งตัวยังไงหน้าร้อนใส่เสื้อผ้ายังไงใส่อะไรบ้าง
หมวก
สวมหมวกใส่อะไร แว่นตากันแดดแล้วก็ใส่เสื้ออะไร ชุดอันนี้เสื้ออันนี้คือเสื้ออะไรคะ
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามเพราะว่าช่วยระบายอากาศนะคะทำให้เราไม่ร้อนแล้วก็ใส่กางเกงอะไร กางเกงขาสั้นก็ระบายอากาศคลายร้อนไม่ร้อนนะคะเวลาหน้าร้อนเราก็จะแต่งตัวประมาณนี้แล้วก็ทาโลชั่นกันแดดนะคะ
ไม่ใช่
อ้าวเด็กๆรู้จักไหมทีนี้อาหารล่ะเราจะกินอะไรบ้างในหน้าร้อนร้อนๆเราจะกินอะไรดี
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสกินอะไรอีกไอติม
ไอ ติม
น้ำปั่นอะไรอีก
น้ำแข็ง
น้ำแข็งกินอะไรอีก
ไอติม
ไอติมเอาไปแล้วผลไม้ล่ะเราจะกินผลไม้อะไรได้คลายร้อนดีนะกินอะไรคะ กินน้ำมะพร้าวปั่นก็ได้อะไรอีกอะไรอีก
น้ำตาล
น้ำอัดลมแต่ว่ากินน้ำอัดลมเยอะไม่ดีนะคะใช่ไหมมันจะกัดกระเพาะ
มันจะเจ็บท้อง
ใช่มันจะปวดท้อง
เวลาต้นนอนเหรอ
กินผลไม้ล่ะอะไรมี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่
แตงโม แตงโม อะไรนะคะกินผัก
แอปเปิ้ลก็ได้
แอปเปิ้ล
สตรอเบอรี่ใส่น้ำแข็งแม่มันอีกก็สตรอเบอรี่
ค่ะ ค่ะ ทำไมขยับเข้ามาตรงกลางหมดเลยถอยออกไปนิดนึงถอยนิดเดียวค่ะนิดเดียว ทีนี้เรารู้จักอาหารรู้จักข้าวของเครื่องใช้รู้และสภาพอากาศหน้าร้อนเป็นยังไง กิ นี้ อ้าวหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
ฤดูหนาวหลังจากนี้
คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆช่วยทำหน่อยนะคะวันนี้
แล้วยูโร
น้ำมนต์กับยูโรหันหน้ามาทางนี้ ใบงานของคุณครูวันนี้คุณครูให้ชิ้นงานเดียวนะคะ มีใบงานนี้
แล้วใหม่
อันนี้ก็คือข้าวของเครื่องใช้ในฤดูร้อนจะให้เด็กๆช่วยระบายสีให้หน่อย อันนี้อะไรคะ
พัดลม
พัดลมคลายร้อน อันนี้หมวกใส่หมวกกันแดด แล้วก็ พัดคลายร้อน อันนี้อะไรคะแอร์เครื่องปรับอากาศนะคะ ให้เด็กๆช่วยระบายสี ให้สวยๆนะคะอ้าวเดี๋ยวก่อน ระบายสีให้สวยๆออกนอกเส้นได้ไหมคะ ต้องระบายนะคะ แล้วก็ไม่ออกนอกเส้นด้วย แล้วทีนี้อ้าวเด็กคนนี้เขาทำอะไรคะ
เล่นน้
กำลังจะไปเล่นน้ำทะเลคลายร้อน ใส่ห่วงยางด้วย อันนี้คุณครูจะให้เด็กๆช่วยวาดรูปให้หน่อยค่ะ วาดรูปว่าเด็กๆคลายร้อนด้วยวิธีอะไรกันบ้าง บางคนอาจจะอะไรคะ
แอร์
เปิดแอร์ก็ได้ก็วาดรูปเปิดแอร์ไปเที่ยวทะเล ค่ะกินน้ำปั่นก็ได้ทำอะไรก็ได้วาดลงตรงนี้โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ้าวไม่ได้ยินเลยโอเคไหมคะ
โอเคครับ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ทำได้ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ้าวทีนี้คุณครูจะให้ผู้หญิงนะคะ เฉพาะผู้หญิงไปหยิบโต๊ะแล้วก็สีมานั่งนะคะอ้าวเดินนะคะ
หลายอย่างผู้หญิงก่อน
ค่ะวาดกี่อย่างก็ได้ อ้าวให้ผู้หญิงก่อนนะคะ
ผมมาก่อนเรียบเลย
ก่อนนะรอก่อน
ไว้
โอเคค่ะหยิบเลย แท็กเตอร์นั่งดีๆลุกขึ้นนั่ง
เจ๊จุกก่อน
อ่าเสร็จแล้วผู้ชายตามไปเลยค่ะ ค่ะคุณไป
แม่แม่ลูกเฮ้ยมาแซงหน้าเพื่อน
แท็กเตอร์แท็กเตอร์ทำอะไรคะ
คุณครูยูโรแซงหน้าเพื่อน
แซงหน้าไม่ได้นะคะ ค่ะตอนนี้ตาม
จังเลย
เจด้าค่ะเจด้า นัทธิชาค่ะวนาสวน ทำเลย ที่จะเปิดเอาสปอตไฟมาอยู่
ที่ลูกไปแล้ว 10 โมงก็ไปกินข้าว
ปิดเสียง
อ๋อ แอร์เป็นสีขาว
ชูดิ ชูใบงานซิ ดูหน่อย
ครูจะพูดว่าเป็นครับ เราจะเอาสีแดง สีแดง
หู ไหน หูอยู่ไหนคะ จับหัว ทาง หู หัวไหล่ จับไวไว จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วเอามือกอดอกไว้ค่ะ ค่ะ จับสะดือกอดอกไว้ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ มานำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ ใครวาดอะไรบ้าง ใครอยากออกมาคะ เดี๋ยวคุณครูให้ตัวแทนออกมานะคะ ยูโดมาก่อนค่ะ เชิญค่ะ พี่ปริยะ เชิญค่ะ ไม่คนเดียวค่ะ มาทีละคน มาเลยยูโด เดี๋ยวน้ำมนต์ไปนั่งรอก่อนนะคะ อะไรคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวตาไม่สบาย เดี๋ยวน้ำมนต์ไปนั่งก่อน ยูโด สวัสดีครับ แนะนำตัวด้วย ผมชื่อ อ้าว พี่ปริยะจะมานำเสนอวิธีคลายร้อนของยูโดมีอะไรบ้าง ทีนี้เอาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย อ้าว แล้วยูโดวาดอะไรคะ คลายร้อน อ้าว เล่าให้ฟังหน่อย มีอะไรบ้าง วาดอะไร วาดพัด วาดอะไรอีก อะไร พัดลม อะไรอีก อ๋อ วาดคลื่น คลื่นมันมีที่ไหนคะ ทะเล ยูโดจะไปเที่ยวทะเลคลายร้อน โอเค เอาวิธีคลายร้อนของยูโดมีเยอะแยะเลย ขอบคุณครับ ครับ กินน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งใส ขอบคุณครับ เชิญนั่งค่ะ ทีนี้ผู้หญิงนะคะ ใครจะออกมาคะผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ นั่งลงก่อนลูก เอาพลอยใสมาก็ได้ค่ะ มา หันหน้าไปหาเพื่อนๆ แนะนำตัวด้วย สวัสดีค่ะ ดังๆ หนูชื่อ นัชริยา สอนเพชร วันนี้วิธีคลายร้อน คลายร้อนมีอะไรบ้าง เล่าให้เพื่อนฟังค่ะ แล้วหนูาดอะไรนี่คลายร้อนหนูวาดอะไรลงไปด้วย อะไรนะ อะไร ทะเล อ๋อพลอยใสจะไปเที่ยวทะเลไปกับใครคะ หน้าร้อนไปเที่ยวทะเล ไปกับพ่อกับแม่กับคุณพ่อคุณแม่ โอเค ขอบคุณค่ะ อะไรอีก
ว่าบุญเริ่มจากวันนี้ว่า
อ๋อมีพัดด้วยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดี
อาคินออกมาลูก
คือว่า เดี๋ยวป่ะ
ครับครับ
เราซื้อมาที่
ยืนขึ้นยืนเดินมาดีๆค่ะ
เดี๋ยวป่ะของแดง ใบหมู
หันหน้าไปหาเพื่อนๆสวัสดีครับ
โดนแล้วใบ
ผมชื่ออะไร
เดี๋ยว
อ้าวไม่ต้องทีนี้อาคินมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยอาคินมีอะไรบ้างคลายร้อน แล้วอาคินวาดอะไรนี่อะไรนี่ทะเลอาคินจะไปเที่ยวทะเลคลายร้อนเหรอครับ ทะเลไปกับใคร
จะบอกแม่ว่า
ไปกับเพื่อนๆโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะเชิญไปนั่ง อ๋อเจด้าอยากมาค่ะอีกคนนึงเจด้าเชิญเลยค่ะ
ผู้ครับบอกแม่ว่าเราบ้างแล้วตา
ครับ
ไม่ใช่โยตา
สวัสดีค่ะ
ไปใคร
เด็กหญิงอะไรคะคุณบอก
ตาใคร
ชนิดาภาหนูวาดอะไรนี่คลายร้อนอะไรคะ
ก็จะไปหา
ครับ ค่ะอะไรอีกคะโอเคไปนั่งรอก่อน
มายอดบัตรเดี๋ยวเราต้อง
อ๋อหนูจะเปิดแอร์คลายร้อนค่ะขอบคุณค่ะไปเลยพอแล้ว ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ตบมือหนูออกมานำเสนอแต่ว่าเมื่อกี้มีคนไม่ฟังเพื่อนแล้วก็นอนด้วย ใครคะ ทำรายงานเสร็จแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าเครื่องคลายร้อนอุปกรณ์ในหน้าร้อนมีอะไรบ้างใช้คลายร้อนมีพัดลม มีแอร์มีพัดมีแว่นกันแดดครีมกันแดดมีหมวกเรารู้แล้วนะคะหน้าร้อนมันเป็นยังไงร้อนเป็นยังไงคะหน้าร้อนอากาศเป็นยังไงคะ อากาศเป็นยังไง ร้อน อุณหภูมิสูงอากาศร้อนออกไปตากแดดข้างนอกได้ไหมคะ เพราะว่ามันจะเป็นยังไงคะ เป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบายตอนนี้เด็กดื้ออยากออกไปตากแดดข้างนอกไหมคะ ไม่ถ้าไม่อยากไปก็เป็นเด็กดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ส่งใบงานนะคะทั้งหมดยื่นค่ะ เข้าแถวมานะคะทีละคนค่ะ ผู้หญิงก่อนค่ะคุณแท็กเตอร์ มาค่ะไป
ผู้หญิงก่อนจากผู้ชาย
มาค่ะมาเลยมาเลยเดินมาเลยค่ะ มาค่ะแท็กเตอร์ มาค่ะ ค่ะ โอเค เอานั่ง นั่งเหมือนเดิมนะคะ หัวหน้าห้องเตรียมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวแล้วนะคะ หิวข้าวหรือยังคะ มัน 11 โมงครึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทานข้าวนะคะ หัวหน้าชั้นบอกค่ะ หัวหน้าชั้นค่ะ อ้าว ดังๆ กว่านี้
แถวตรง
ดังๆ
ทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู แถวตรง ทำความเคารพ
เอาลูก
ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคุณครู